สวัสดีครับผมนายวัชรพงษ์วันตุ้มนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบรวบรวมน้ำเสียและระบบ ระบายน้ำฝนของชุมชนนะครับ บทที่2นะครับ อาจารย์ผู้สอน อาจารย์วรศิรินะครับ ให้ทำมานะครับ โอเค <coughs> ทำไมเราต้องมีระบบรวบรวมน้ำเสียนะครับ ก็คือ1คือป้องกันการปนเปื้อนแหล่งน้ำ ธรรมชาตินะครับ รักษาสุขอนามัยของประชาชน ลดกลิ่นเหม็น และการสะสมของเชื้อโรคนะครับ ช่วยให้ ระบบบำบัดน้ำทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผม ในสไลด์ต่อมานะครับ ประเภทของระบบท่อระบายน้ำนะครับผมมีอยู่2แบบคือระบบท่อรวมนะครับ ระบบท่อรวมเป็นระบบระบายน้ำเสียและน้ำฝนในท่อเดียวกันตามรูป ที่ให้มานะครับผม แล้วก็อีกอันนึงคือระบบท่อแยกนะครับ ก็เป็น แยกท่อน้ำเสียกับท่อระบายน้ำฝนแยกออกจากกันนะครับ มันจะแบ่งครึ่งคนละอันไม่ได้แบบว่ามาซ้อนทับกันนะครับผม ในสไลด์ต่อมานะครับ ปัจจัยในการเลือกระบบนะครับ ปัจจัยในการเลือกระบบ รวบรวมน้ำเสียนะครับ 1. พื้นที่ของชุมชน มีที่เพียงพอไหม งบประมาณและแนวท่อเดิมนะครับ แล้วก็ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ความเข้าใจของประชาชนนะครับ แล้วก็สุดท้ายการเข้าใจผังเมืองในอนาคตนะครับ ว่า จะมีโอกาสขยายไปขนาดไหน หรือว่ามีประชากรเพิ่มไหมนะครับ ในสไลด์ต่อมานะครับ องค์ประกอบหลักของระบบรวบรวมน้ำเสียนะครับ 1. ท่อ 2 บ่อตรวจ 3. สถานีสูบน้ำเสียนะครับ 4 นะครับบ่อผันน้ำเสีย 5. หลุมรับน้ำนะครับ 6. จุดระบายน้ำทิ้ง 7. อันสุดท้ายนะครับบ่อตรวจโครกนะครับ ในสไลด์ต่อมานะครับ อัตราการไหล ออกแบบนะครับผม Design Flow Rate นะครับ <coughs> ท่อน้ำเสียนะครับ ออกแบบที่อัตราการไหลสูงสุด รายชั่วโมงนะครับ ท่อน้ำฝนนะครับ ใช้อัตราการไหลน้ำท่าสูงสุดนะครับ ท่อรวม ต้องรองรับทั้งสองค่านะครับผม ก็คือ ทั้งสองค่าถ้ามันไหล เข้ามาพร้อมกันนะครับ สุดท้ายนะครับ ท่อดักน้ำเสียนะครับ ปกติออกแบบที่ 2-5 DWF นะครับ หรือว่า Dice Water Flow นะครับผม ต่อมานะครับ การคำนวณนะครับ ของ โอ้โหภาษาอังกฤษ Q เท่ากับ CIA นะครับ ข้อจำกัดด้านพื้นที่ระบายน้ำนะครับผม จากกราฟนะครับเหมาะกับพื้นที่ระบายน้ำขนาดน้อยกว่า13ตารางกิโลเมตรนะครับหรือในบางเขตก็กำหนดประมาณ25ตารางกิโลเมตรนะครับถ้ามากกว่า ต้องปรับลดค่านะครับค่า I โดยการคูณด้วยตัวคูณปรับลดความเข้มข้นของฝนนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับวิธีนี้เหมาะกับพื้นที่น้อยกว่า4ตารางกิโลเมตรนะครับผม ในสไลด์ต่อมานะครับ สัมประสิทธิ์น้ำท่านะครับ สัดส่วนของปริมาณน้ำท่าที่เกิดขึ้นต่ออัตรา ที่เกิดต่อปริมาณฝนที่ตกนะครับผม ขึ้นกับปัจจัยต่างๆเช่นนะครับ ความลาดของพื้นที่นะครับ ประเภทสิ่งปกคลุมพื้นที่นะครับ ชนิดของดินความชื้นในดินความสามารถของ น้ำซึมผ่านดินนะครับความถี่ของฝนนะครับเวลาที่ฝนตก นะครับประมาณนี้ครับผม ตามในสไลด์เลยนะครับ ก็สัมประสิทธิ์น้ำท่านะครับ มันจะมีสิ่งที่กำหนดได้กับสิ่งที่กำหนดไม่ได้นะครับตาม2รูปนี้นะครับ ตามนี้เลยครับ ต่อมานะครับค่าบอกอุบัติฝนนะครับผม คือช่วงเวลาเฉลี่ยของเหตุการณ์ที่ฝนตกในปริมาณเท่ากันหรือมากกว่านี้นะครับที่กำหนด ที่มีโอกาสเกิดซ้ำนะครับผมความถี่ของฝนมักสัมพันธ์กับความเข้มข้นฝนนะครับฝนที่เกิดบ่อยมักมีความเข้มข้นต่ำกว่าฝนที่เกิดน้อยนะครับ ตัวอย่างนะครับ รีเทิร์น ประมาณ5ปีนะครับก็จะต่ำกว่า10ปีนะครับผม ประมาณนี้ครับ ประมาณนะครับ ในรูปนี้นะครับคือ ปัจจัยในการกำหนด ค่าความ ค่าที่ฝนกลับมาตกบ่อยนะครับผมก็คือค่าอุบัติฝนนะครับ สูง ขนาดท่อก็ต้องใหญ่ครับเงินลงทุนก็ต้องสูงกว่านะครับ ก็เสี่ยงน้ำท่วมน้อยกว่านะครับ ถ้าตรงไหนแบบว่าต่ำนะครับท่อก็ต้องมีขนาดเล็กเงินทุนก็ต้องใช้น้อยกว่านะครับ เสี่ยงน้ำท่วมก็มากกว่านะครับ ซึ่งก็จะเห็นในข่าวมากมายนะครับถ้าจัดงบไม่ดีพอนะครับ ต่อมานะครับ เรายังอยู่ในค่าอุบัติฝนอยู่นะครับคือ การกำหนดฝนที่กลับมาตกอีกครั้งนะครับก็คือการใช้ประโยชน์เขตที่อยู่อาศัยนะครับประมาณ 2-15 ปีนะครับแนะนำที่5ปีนะครับ ควรที่จะ มาทบทวนนะครับ เขตพาณิชยกรรมนะครับเขตเศรษฐกิจนะครับ ประมาณ 10-15 ปีนะครับ ขึ้นกับระดับความรุนแรงของความเสียหายของพื้นที่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ งานป้องกันน้ำฝนนะครับ มากกว่า 50 ปีนะครับ เช่นก็ต้องมี กำแพงป้องกันนะครับผมป้องกันน้ำท่วมแล้วนะครับ ถ้าตรงนั้นฝนตกบ่อยนะครับ แล้วก็ในสไลด์นี้นะครับ หลักการจัดผังระบบท่อนะครับ ก็คือแนวทางการออกแบบระบบ ระบายน้ำนะครับ ออกแบบให้ไหลด้วยแรงโน้มถ่วงนะครับ gravity นะครับ flow ใช้เส้นทางที่สั้นที่สุดนะครับ หลีกเลี่ยงการวางทับกันนะครับผม ถ้ามันทับกันก็ มันไม่ดีครับ ถ้าวางทับรางน้ำกับท่อประปานะครับไม่ควรนะครับผม แล้วก็ควรวางผ่านที่สาธารณะนะครับ ลดจำนวนสถานีสูบให้น้อยที่สุดนะครับผม ประหยัดทั้งงบแล้วก็ทั้งเวลาด้วยนะครับ ในสไลด์นี้นะครับ ค่ามาตรฐานทั่วไปในการออกแบบนะครับผม เกณฑ์การออกแบบท่อนะครับ ความเร็วต่ำสุดนะครับ มากหรือว่าเท่ากับ 0.6 เมตรต่อวินาทีนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ น้อยกว่า 3 ถึง ประมาณ 3 น้อยกว่า 3 มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับผม ขนาดท่อขั้นต่ำนะครับผม น้ำเสียก็ต้องมากกว่า 200 นะครับ มิลลิเมตรนะครับ มิลลินะครับ ดักน้ำเสียนะครับ มากกว่า 400 นะครับ มิลลิลิตรเอ้ยมิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็น้ำฝนนะครับ มากกว่า 600 หรือว่าเท่ากับ 600 มิลลิเมตรมิลลิเมตรนะครับผม <coughs> ระดับน้ำในท่อนะครับ และความลาดนะครับ เกณฑ์การออกแบบท่อตามขนาดนะครับ ท่อขนาดเล็กนะครับ ก็คือ h เท่ากับ 0.5 d นะครับ ท่อขนาดใหญ่นะครับ 0.5 d หรือน้อยกว่า 0.75 d นะครับผมหรือรัศมีนะครับ ความเร็วนะครับ ต้อง v มากกว่า 0.6 เมตรต่อวินาทีนะครับ กรณี slope ที่มันมากเกินไปนะครับ ลดระดับท่อด้วย บอร์ดตรวจนะครับผม ประมาณนั้นครับ ตัวอย่างระบบรวบรวมน้ำเสียในชุมชนนะครับผม ตัวอย่างระบบรวบรวมน้ำเสียในชุมชนก็คือ 1 ท่อรวบรวมน้ำเสียหลักนะครับผมต้องมีอยู่แล้วครับ แล้วก็ท่อสาขา แล้วก็ท่อเชื่อมต่อจากบ้านหรือว่าอาคารนะครับผม บ่อตรวจนะครับ สถานีสูบน้ำนะครับ สำหรับพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้แรง โน้มถ่วงได้นะครับผมก็ต้องมีสถานีสูบน้ำนะครับผม แล้วก็ในสไลด์สุดท้ายนะครับผม ที่ผมได้ทำมาทั้งหมดนะครับผมคือ สรุปบทที่2ที่อาจารย์วรศิริให้มาสรุปนะครับ คือ ระบบรวบรวมน้ำเสียมีทั้งหมดประมาณ สองแบบนะครับ รวมแล้วก็แยกนะครับ การเลือกระบบต้องคำนึงถึงพื้นที่ที่งบแล้วก็สิ่ง แวดล้อมด้วยนะครับผมแล้วก็ชุมชนว่า เขาพอใจไหมอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วก็การออกแบบอัตราไหลความคลาดเคลื่อนแล้วก็ขนาดท่อนะครับสำคัญครับผม แล้วก็เป้าหมายสูงสุดคือ ระบายน้ำได้ดีไม่ก่อมลพิษและดูแลง่ายด้วยครับผม ขอจบการนำเสนอ บทที่2เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับผม